เข้ามาก็เข้าบ้านเลย อย่างนั้นเข้ามาก็เข้าบ้านไปเลย ถ้าออกจากบ้านก็ไปเลย นะ ไม่คุยกับใครไม่แวะอะไรไม่คุยกับใครทั้งนั้นนะไปเลย <laughs> แอดว่าเขาอยู่แบบอึดอัดมาก นะอยู่แบบอึดอัดอยู่แบบ เบื่อ ไม่อยากจะไปอ่ะ อยากจะออกไปข้างนู้นเพราะที่นู่นน่ะไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่ ก็นั่นน่ะสินะครับ แอดก็สงสัยนี่แหละ เรื่องเงินนี่แหละ เหรอ คือเขาเป็นแบบนั้นเองก็คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้คุยกับชาวบ้านแล้วไง ออกมาก็ ออกจากบ้านก็ไปเลยอ่ะไม่ได้แวะคุยเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนก็คุยบ้านนู้นขึ้นบ้านนี้ลงบ้านนั้น คุยกันตลอดใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วไงเขาออกมาก็ไปเลยเขาไม่สนใจแล้วเข้ามาก็เข้าบ้านไปเลย อยู่แต่ในบ้านอย่างเดียว เห็นไหม เขาก็ไม่คุยกับใครแล้วนะครับ เงินก็เยอะใช่ไหม <laughs> ใช่เงินก็เยอะ อันตรายไงเขาไม่อยากจะไป คบค้าสมาคมกับใครมันอันตรายคนเขามีตังค์อะเนาะ เขาไปอยู่อีกระดับหนึ่งแล้ว FC เขาไปอยู่อีกระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งระดับชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยคุยแล้ว ไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วเอาพูดง่ายๆ โอ้สมัยก่อนแรกๆนี่สมัยยังไม่เกิดเรื่องนี่เขาบอกโอ้เข้าบ้านไหนเข้าบ้านนั้นแหละ เฮฮาปาร์ตี้กันอยู่ในหมู่บ้านนะเยอะแยะ เข้าได้ทุกบ้าน ใช่ไหม ตกใจเหรอนั่นนะสินะครับ นี่แหละมันก็เป็นอะไรที่ เราก็ต้องสังเกตดูว่า ปัจจุบันนี้เขาไม่คุยกับใครแล้วไง แล้วก็บ่นว่า ชาวบ้านชอบมาแอบดูเขา <laughs> นะเขารู้ได้ไงมาแอบดูเนี่ยนะชอบแอบส่องดูเขานู่นนี่นั่นน่ะเวลาเขาจะออกบ้านหรืออะไรเขาคอยมองไง เอ้าเขาก็ต้องสงสัยสิเข้าออกเขาก็ต้องมองเผื่อมีใครมาถามไม่ใช่อะไร มีใครก็มาถามว่าเอ้ย บ้านนี้หลังนี้มีคนอยู่ไหมอ๋อเพิ่งออกไปก็จะได้บอกเขาได้ ว่าเพิ่งออกไป เขาก็บ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหมเขาก็มองเห็นอยู่แล้วเวลาจะออกจะเข้าเขาก็เห็นอยู่แล้วถูกไหมล่ะ อ๋อวันนี้ไม่อยู่หรอก ไปข้างนอกแล้วล่ะเห็นไหมเขาได้บอกได้ถ้ามีคนมาถามมีคนมาถามหาใช่ไหม เขาก็ได้บอกได้ แต่อันเนี้ย ถ้าไม่ดูก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าไปไหนยังไง เห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะนี้สิ ชีวิตจริงๆ FC เอ้ยนะครับคนมีตังค์อะเนาะ พกเงินไปโอ้โหนะครับไม่ใช่น้อยนะ FC นะ <laughs> อ๋อเปิดเพลงดังให้คนมองเหรอ ก็ไม่รู้สิก็เขาก็ต้องมองแหละนะครับคนอยู่ใกล้กันเนาะ ขับรถออกขับรถเข้าเขาก็ชำเลืองมองนิดเดียวมองไม่เยอะหรอกมองนิดเดียว มองด้วยหางตาหน่อยๆ ก็จบนะครับ เพราะชาวบ้านเขารู้ทันใช่ไหม เขาก็ไม่ได้คุยกันแล้วล่ะปัจจุบันนี้ FC เขาไม่ได้คุยกับใครแล้วนะออกจากบ้านก็ไปเลย เออ ไม่ได้แวะคุยกับใครเป็นประจำแบบสมัยก่อนไม่ใช่นะ บอกคนนั้นคน ให้นี่ใช่ไหม ก็ไม่รู้สิ ไม่รู้สิว่า แต่เขาพูดจริงจังนะ <laughs> ป้านางเขาพูดจริงจังนะเขาไม่ได้พูดยิ้มยิ้มนะ เขาจะระบุว่าไอ้ตรงนี้เป็นค่านู้นอันนี้ก็เป็นค่านั้นค่านู้นค่านี้เขาก็บอกจริงจังนะ ก็เงินของเขาทั้งนั้นแหละ FC ไม่มีปัญหาเงินของเขาอะ แต่เราก็ต้องดูว่า เงินของเขาเนี่ย ได้ชี้แจงหรือเปล่า เงินบริจาคเนี่ยจริงๆต้องชี้แจงปปงนะต้องชี้แจงเขานะว่า ยอดรับบริจาคเท่านู้นเท่านี้ใช่ไหมเขาต้องให้รู้อ่ะ แล้วถ้าเสียภาษีก็ต้องเสียไปถูกไหมล่ะ มันเป็นเงิน ที่เขาให้มา ถ้ามันถึงระยะที่ต้องจ่ายภาษีก็ต้องจ่าย นะก็ต้องจ่ายเขา แต่ถ้าเขาไม่จ่ายเนี่ยถ้าเขารู้ภายหลังเนี่ย FC เอ้ยนะครับโดนอีกแล้วงานนี้โดน โดนอีก ถ้าไม่เสียภาษีนะโดนอีก ถ้ามีคนไปเล่นนะถ้าไม่มีคนไปเล่นก็แล้วไป ถ้ามีคนไปเล่นก็เอาเจอภาษี คราวนี้เขาจะขุดเลยล่ะ ขุดหาตัวเลขเลย ว่าสรุปแล้วตัวเลขมันนิ่งอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ นิ่งอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ใช่ครับผม เนี่ยแหละเราถ้าเราจะรู้ก็จะรู้ตอนนี้แหละตอนที่ว่าเคลียร์ภาษีนี่แหละตอนนี้แหละ FC ไม่แน่นะ ขนาดช่างใหญ่ยังโดนเลยนะครับช่างใหญ่เขายังโดนเลยนะ ใช่เขายังโดนเรื่องภาษีเลยเห็นไหมโดนกระเจิงกระจายอยู่นะ แล้วก็ปปง.ก็ต้องไปชี้แจงให้เขาเห็นไหมเขาก็ไปฟ้องอีกว่า ฟอกเงิน เขาก็ต้องเอาเอกสารรายรับรายจ่ายของเงินไปให้ปปง. เพราะมันมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆไง ถ้าคนเราไม่รอบคอบตรงนี้จะเสียภาษีอานเลยนะ FC นะ อานเลยล่ะ ยิ่งเอาเงินผ่านแบงค์ไม่ได้เลยเอาเงินผ่านแบงค์ไม่ได้เลย มันจะเป็น พูดง่ายๆมันจะเป็นหลักฐานชัดเจนที่สุดเลย เพราะฉะนั้น จะต้องเป็นเงินสดถือเงินสดไว้อย่างเดียวเลย เหมือนอะไรนะตาคนนี้ที่เอาเงินไปทิ้งขยะน่ะ <laughs> แอดงงชิบเพงตั้งแต่ปี63เขาบอกเป็นรายได้ที่เขาทำงานมาแอดไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาทำงานแล้วจะเอาเงินน่ะเก็บไว้ที่คอนโด12 ล้านน่ะ FC มันเป็นเงินน้อยที่ไหนล่ะถูกไหมล่ะ แอดก็ยังงงว่าเอาคุณทำงานได้คุณ ไม่ได้เงินสีเทาเนี่ยคุณก็ไปฝากธนาคารเพื่อมันจะได้ปลอดภัยไงถูกไหม อันนี้คุณตั้งแต่ปี63อ่ะ จนกระทั่งคุณลืมคุณเอาไปทิ้งขยะอ่ะ <laughs> มีคนเข้าไปเจอเขาเลยไปแจ้งตำรวจนะตำรวจก็ไปยึดไว้ไปอายัดไว้แล้วก็ไปยึดแล้วก็ คุณก็มาแจ้งว่าคุณเป็นเจ้าของแต่คราวนี้ตำรวจเขาคงจะไม่ได้ให้คุณไปง่ายๆแล้วคราวนี้เขาจะสอบแล้ว สอบคุณว่าเงินตรงนี้คุณได้มาจากไหนยังไงคุณต้องมีที่มาที่ไปของเงินน่ะ มันไม่ใช่เงินน้อยๆไม่ใช่เงินแสนสองแสนที่ไหนเงินต้อง12 ล้านนะ FC เงินเป็นปั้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 นเลยเป็นปึกปึกปึก แล้ว จริงๆเนี่ยถ้าเงินบริสุทธิ์คุณก็ไปฝากธนาคารสิถูกไหม เอาไปฝากมันเป็นเงินเย็นเลยฝากไว้เป็นนอนเย็นๆเลย เอาไปซื้อสลากก็ได้ ทำได้ทุกอย่างอ่ะมีดอกด้วยดีกว่าคุณเอามาเก็บไว้ในห้องเฉยๆเนี่ย หนูแทะก็เสียอีกนะ <laughs> แอดก็ไม่เชื่อ เขาพูดมาเนี่ยแอดไม่เคยเชื่อนะว่าจะเป็นเงินของเขาอ่ะเป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานจริงๆแอดไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเงินมันบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะไม่เอาไว้เลยล่ะที่บ้านเนี่ยที่ไหนก็แล้วแต่ถึงเขาจะอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ปลอดภัยถูกไหม เงินเป็นปึกอ่ะ เราก็ต้องเข้าธนาคารมันแน่นอนกว่าถูกไหมหรือจะให้ชัวร์ก็คือไปซื้อสลากเลย ถูกไหม ซื้อสลากไว้สัก10 ล้านเนี่ยเอาสัก10 ล้านเก็บไว้2 ล้านก็ไว้ใช้จ่าย มันก็โอเคกว่า มันปลอดภัยที่สุดแล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องถือเงินเยอะแยะ อันนี้เอาเงินเก็บไว้ แล้วลืมจะทั้งเอาเงินไปทิ้งขยะ มันใช่ที่ไหน FC ฟังแล้วมันไม่สมเหตุสมผล เดี๋ยวค่อยดูเนี่ยโดนยึดแน่ๆเลยงานเนี้ย คุณต้องมาชี้แจงให้เขาว่าคุณเอาเงินจากตรงนี้มาจากไหน คุณทำงานเนี่ย มันก็ต้องมีที่มาที่ไป เป็นเคสของอันไหนยังไง มันตรวจสอบได้ ใช่ เหมือนก็เอาออกจากธนาคารนั่นแหละ เพราะเงินมันมัดมาแบบธนาคารมันบอกอยู่ว่าปี 63 มันบอกพ.ศ.อยู่ มันก็ชัดเจนน่ะ ตอนนี้เขาตั้งแง่สงสัยว่าคุณทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ คสตช.อ่ะ คุณเป็นทนายคสตช.นะ คุณได้มาจากตรงนี้หรือเปล่า หรือยังไง นี่แหละคือประเด็นใต้เป็นเงินใต้โต๊ะหรือเปล่า เป็นเงินค่าลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่นะ ไอ้ทำงานเกี่ยวกับตรงนี้คสตช.เนี่ย คือการไอ้กระจายเสียงการออกสื่อไง ออกสื่อออกอะไรพวกนี้ใช่ไหมไลฟ์สดอะไรต่ออะไรอะไรอย่างนี้นะ มันจะทำงานเกี่ยวกับตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นเงินของตัวเองเนี่ย เงินได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ย เราก็ควรจะเก็บเข้าธนาคารไม่ใช่หรือถูกไหมที่ถูกต้องมันเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณไม่เอาไปเก็บไว้แสดงว่าเงินตรงนี้ได้มาโดยมิชอบเราคิดอย่างนั้นไว้ก่อนเลยถ้าคุณไม่มีที่มาที่ไปนะเขายึดนะ <laughs> เขายึดคืนนะยึดเข้าหลวงเลยนะถ้าคุณบอกที่มาที่ไปไม่ได้เขาไม่ได้ให้ง่ายๆนะคราวนี้คุณเอาไปทิ้งขยะได้ยังไงคนเราจะลืมเหรอล่ะ FC ว่าเงินของตัวเองอยู่ในถังพลาสติกอ่ะเขาจะลืมขนาดนั้นใช่เหรอ เงินมันเยอะนะ <laughs> ไม่ใช่เงิน100 200จะลืมอ่ะเงินต้อง12 ล้านจะลืมเหรอเอาแบก12 ล้านก็12 ล้านก็12 กิโลนะโดยประมาณนะ12 กิโลเดาๆมันน่าจะเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจแอดก็เคยถืออยู่นะเงินเป็นล้านเนี่ยเคยจับอยู่มันก็หนักพอสมควรนะหนักเลยล่ะอาจจะปึกละล้านปึกละกิโลก็ได้นะปึกละกิโล12 กิโลมันก็หนักอยู่นะแต่ถามว่ายกได้ไหมยกได้อยู่ลากเอาไปทิ้งก็งงใช่ถังมันก็ใช้ได้อยู่ถังพลาสติกถังก็ดีๆอยู่ขนาดคนมาเห็นก็อยากได้เลยเขายังจะเอาไปเลยเขาบอกว่าเอ้ยถังมันยังใช้ได้เขาจะเอาไปใช้ไงพอดีไปยกขึ้นมาหนักๆเขาเลยไปเปิดดูไง ปึกละกิโลครับใช่ไหม แอดก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แอดก็จำไม่ได้เพราะแอดไม่ได้ชั่งดูแต่แอดก็เดาๆเอา เชื่อมโยงใช่ไหมเชื่อมโยง คนของรัฐ โอ้ถ้าอย่างนั้นนะจบเลยแอดว่างานนี้คุณไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ตังค์ งานนี้คุณไม่ได้คืนแล้วตังค์12 ล้าน ถ้าเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่สุจริต FC เขาจะให้ไหมล่ะเอาถามหน่อยนะเขาจะให้คืนไหมล่ะ แอดว่าหน่วยงานภาครัฐเขาคงไม่ให้หรอกไอ้ตำรวจเขาคงไม่ให้หรอกคุณต้องชี้แจงรายละเอียดของเงินมาให้ได้ก่อนว่าคุณได้มา คุณได้จากการทำงานจาก การเป็นทนายเนี่ย จากเคสไหน ต้องถามว่าเคสไหนเคสหนึ่งเนี่ยคุณจะได้10 กว่าล้านเลยเหรอ เฮ้ยมันทำไมได้เยอะจังอ่ะ <laughs> แล้วได้มาเนี่ยไปเบิกธนาคารมันก็ต้องมีถูกไหมล่ะ มันมีประวัติอยู่แล้ว มันถ้ามาจากธนาคารมีประวัติแน่ๆ เราต้องไล่ดูนะครับมันมาจากยังไงมาจากใครมันไล่ต้นขั้วก็ได้ด้วยต้นขั้วก็เจอ มาจากตรงไหน โอ้ถ้าแบงก์เก่าก็หนักกว่านิดนึงแต่อันนี้มันแบงก์ใหม่นะโอ้มันมัดซะแน่นเลยล่ะ มัดซะแน่น แอดเคยไปเบิกอยู่นะครับไปเบิกออกมาอยู่นะครับมันก็ ปึกนึงอ่ะ ใส่กระเป๋าเป้มาก็ชิวๆเฉยๆไม่มีอะไรแต่ถ้ามันหลายหลายปึกมันก็เยอะมันก็แน่น ถ้าบอกว่าถูก2 ใบใช่ไหม มันก็มีชื่ออยู่แล้วคุณไปขึ้นเงินน่ะ ชื่อของคุณมีพศอะไรล่ะวันที่มันก็คุณก็ต้องจำได้คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องจำแม่นมาก คุณจะบอกว่าไม่รู้วันที่พศเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตไง FC ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคุณต้องจำวันที่และจำ กลางเดือนหรือว่าสิ้นเดือนคุณต้องจำได้อีกเหมือนกันเดือนไหนของเดือนไหนคุณก็จำได้อีกเพราะอะไรมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตไงเพราะต้องจำแม่นมากถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย แล้วการจ่ายเงินมาเนี่ยนะ มันก็ชัดเจนเขาจะโอนเข้าเลยเขาไม่ให้ถือเงินสดมาหรอก <laughs> เออถ้าคุณไปกองสลากเนี่ยเขาจะโอนเข้าธนาคารเลยเขาไม่ให้คุณถือเงินมาแน่นอนถือเงินสดๆมามันเป็นไปไม่ได้เขาจะโอนเข้าธนาคารเลย ใช่เงินมันมีประวัติอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกคุณบอกว่า คุณเอามาตั้งแต่ปี63เนี่ย บอกได้เลยนะ FC นะปี63อ่ะไล่ดูได้เลย เออ มันไล่ได้นี่ ถูกไหม คุณเบิกจากธนาคารไหนอย่าบอกนะคุณจำไม่ได้ธนาคารอ่ะ <laughs> แล้วเบิกมาทำไมเอามาไว้ห้องอ่ะอะมันก็ต้องเป็นคำถามอีกแหละ เอามาทำไมทำไมไม่ฝากธนาคารไว้แล้วไม่ต้องไปเบิกมาทำไม เป็นเงินเย็นๆเอาไปอยู่แบบเย็นๆเลยอยู่ในธนาคารมันไม่หายอยู่แล้ว เออ แล้วจะหมุนไปไหนมาไหนก็ได้ ใช่ จ่ายเป็นเช็คก็ได้ขีดคร่อมก็ได้เหมือนกันถ้าไม่เข้าธนาคารก็จ่ายเป็นเช็คขีดคร่อมก็ได้ เหมือนที่แอดได้เงินจากศาล ศาลท่านก็เขียนเช็คมาให้นะ สั่งจ่ายเช็คสั่งจ่ายมาแล้วก็ขีดคร่อมด้วยนะ มันจะมีวันเวลาเข้าอยู่ เป็นชื่อของนายนี้ในนี้นามสกุลนี้นี้นี้เลยบอกลงตัวมาเป๊ะๆคนอื่นเอาไปก็เอาไปขึ้นไม่ได้เอาไปเข้าธนาคารไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้เป็นชื่อของเขาระบุชัดเจนชื่อของใครยังไงขีดคร่อมเนี่ย คุณก็เอาไปไม่ได้เช็คหายก็เอาไปไม่ได้ มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มันง่ายจะตายอ่ะขอให้ถูกนะรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็เข้าธนาคารไปมันก็จบ ถูกไหมโอนเข้าธนาคารไปจบเลย แล้วเอาเงินมาทำไมไว้ที่ห้องเนี่ย <laughs> ถ้ามันไม่ใช่ เงินไม่บริสุทธิ์อ่ะ ถ้าเงินไม่บริสุทธิ์อ่ะ มันก็จะเก็บไว้ที่ห้องถูกไหมมันจะไปเข้าธนาคารเขาก็จะสงสัยว่าเฮ้ย เงินมันมาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้คุณถูกหวยเหรอถูกหวยก็ต้องมีเหตุผลถูกไหมล่ะมีหลักฐานถูกหวยไม่ยากหรอกหลักฐานมันฟ้อง เขาไล่ได้มาจากเงินมาจากไหนเขาไล่ได้หมดเลย เงินมาจากไหนเขาไล่ได้หมดเลย ขนาดเอาแอดเอาเช็คเนี่ยเอาเช็คเข้าธนาคารเนี่ยนะครับ เอาเช็คเข้าธนาคารแล้วเอาเงินเข้าบัญชีแอดเนี่ย มันยังฟ้องเลยว่ามาจากศาล ในที่ไอ้บัตรเนี่ยนะไอ้ในสมุดเนี่ยมันฟ้องเลยนะว่าเงินเนี่ยมาจากไหนเงินเป็นล้านๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมาจากไหนมันบอกเลยนะบอกที่มาด้วยนะ มันฟ้อง ในสมุดเลย ที่มันรันออกไว้เนี่ย มันฟ้องเลยว่ามาจากทางศาล <laughs> มันบอกที่มาบอกต้นทางมาเลยอ่ะเห็นไหมมันชัดเจนอยู่แล้ว FC มันโกหกไม่ได้เอาออกมามันก็รู้ว่าออกมากับใครใครเป็นคนเบิกมันก็ชัดเจน คือยากอ่ะที่จะหลอกได้อ่ะ นอกจากคนอื่นให้มาด้วยเงินสดแล้วก็เอาไปฝังดินไว้เอาไปเก็บไว้นั่นแหละ อันนั้นอ่ะถึงว่า ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวค่อยดูสิแอดว่า ใช่ ซื้อทองเก็บไว้ก็ได้ ซื้อทองเก็บไว้แล้วก็ค่อยขายทองไปไง ก็เรียกว่าเป็นการฟอกเงินอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซื้อทองมาไว้เยอะ แล้วก็ค่อยๆ ขายทองไป นะ เห็นไหม มันก็ได้แล้ว มันกลายเป็นการฟอกขาวเลย เห็นไหม <coughs> นะ ก็เหมือนปลัดไง FC เออ เหมือนปลัดน่ะ ที่โจรปล้นน่ะ ข่าวครั้งนึงแอดจำได้อยู่นะครับ โจรปล้น โจรปล้น แล้วเขาไปแจ้งตำรวจว่าเนี่ย โจรขึ้นบ้าน โจรขึ้นบ้าน ตำรวจถามว่าเอาอะไรไปได้หรือเปล่า